เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ หมดวันมาเหนื่อยๆ อยากจะทิ้งตัวลงนอนเลย
ค่ะ เป็นบ่อยเลย
แต่พอหัวถึงหมอนเท่านั้นแหละ สมองกลับจัดปาร์ตี้ซะงั้น
อืม
เรื่องงานเรื่องกังวลมากันครบเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
วนมากันครบทีม จะข่มตาเท่าไหร่ก็ไม่หลับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกถึงแก่นของปัญหานี้เลย อาการนอนไม่หลับ
ค่ะ
โดยเรามีข้อมูลตั้งต้นมาจากบทความ วิธีทำให้นอนหลับสบายและคลายเครียดด้วยสมุนไพรจีนของ nutrilite ไทยแลนด์
อือหือ
ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือ จะมาเชื่อมโยงให้เห็นภาพใหญ่ครับว่า ต้นตอมันมาจากไหน แล้วเราจะใช้ภูมิปัญญาเก่าแก่ มาผสมกับความเข้าใจยุคใหม่เพื่อแก้ปัญหานี้ได้ยังไง
เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะการนอนไม่ใช่แค่การปิดสวิตช์ร่างกายนะแต่มันเป็นกระบวนการซ่อมแซมที่ซับซ้อนมาก
ครับ
เพราะเรานอนไม่ได้หรือนอนไม่มีคุณภาพเนี่ย
ครับผม
มันก็เหมือนกับว่าเราไม่ยอมให้ทีมซ่อมบำรุงเข้ามาทำงานในโรงงานเลยค่ะ
โห เห็นภาพเลยครับ
ใช่ค่ะ ทั้งเครื่องจักรทั้งระบบรวนไปหมด ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกของมันตั้งแต่รากฐานเลย ทั้งจากมุมวิทยาศาสตร์แล้วก็มุมการแพทย์แผนจีนที่น่าทึ่งมากค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า คำว่านอนไม่หลับเนี่ย เอาเข้าจริงมันกว้างมากเลยนะครับ
กว้างมากค่ะ
มันไม่ใช่แค่การนอนไม่หลับตอนเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
มันมีนิยามที่แบบเฉพาะเจาะจงกว่านั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ในทางสากลแล้วเนี่ยคำว่าอาการนอนไม่หลับหรือ insomnia
ครับ
เอ่อมันคือภาวะที่คนคนหนึ่งมีปัญหาเรื่องการนอนแบบต่อเนื่องเลยค่ะ
ต่อเนื่องนี่คือยังไงคะ
ก็อาจจะเป็นการหลับยาก คือนอนบนเตียงเป็นชั่วโมงกว่าจะหลับ
อืม
หรือว่าตื่นกลางดึก แล้วแบบกลับไปนอนต่อไม่ได้
อ๋อ
ครับ หรือบางทีก็ตื่นเช้าเกินไปทั้งทั้งที่ยังนอนไม่พอ ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะส่งผลให้ตอนกลางวันเรารู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีสมาธิและก็หงุดหงิดง่ายครับ
ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจในข้อมูลคือ เขาบอกว่าปัญหานี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในผู้สูงอายุแล้ว
ใช่ค่ะ ให้เป็นแบบนี้ติดต่อกันเกิน สาม สัปดาห์ มันจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังที่ส่งผลหนักกว่าแค่ความง่วงด้วย
ตรงนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจสำคัญ ข้อมูลได้จำแนกสาเหตุหลักๆ ไว้อย่างชัดเจนมาก เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ
ครับ
กลุ่มแรกเรียกว่าแบบปฐมภูมิ หรือ primary insomnia ค่ะ
ปฐมภูมิ ถ้าไม่ใช่เพราะป่วยแล้วมันมาจากอะไรได้บ้างครับ
หลักๆ เลยคือมาจากไลฟ์สไตล์และจิตใจของเราเองเลยค่ะ
อ๋อ
เช่นความเครียดสะสมจากงาน ความวิตกกังวลเรื่องส่วนตัว หรือแม้แต่ความกดดันที่ว่าคืนนี้ฉันต้องนอนให้หลับ
<laughs> ยิ่งคิดยิ่งไม่หลับ
ตลกร้ายมากค่ะ ที่ยิ่งกังวลว่านอนไม่หลับ มันก็ยิ่งทำให้นอนไม่หลับจริง ๆ นอกจากนี้ก็มีปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่หลายคนมองข้าม
อย่างเช่นอะไรครับ
ก็อย่างเช่น ห้องนอนสว่างไป มีเสียงดังรบกวน อากาศร้อนเกินไป หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างการเปลี่ยนที่นอนเวลาไปเที่ยว หรือการเจ็ตแลกที่ร่างกายยังปรับตัวไม่ได้ค่ะ
เรื่องเจ็ตแลกนี้ชัดเลยครับ หรือแค่ไปนอนโรงแรมคืนแรกก็พลิกไปพลิกมาแล้ว
ใช่เลยค่ะ
แสดงว่าสมองเรารับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ได้หมดเลย แล้วกลุ่มที่สองล่ะครับ
กลุ่มที่ สอง เรียกว่าแบบทุติยภูมิ หรือ secondary insomnia ค่ะ
ครับ
อันนี้คือการนอนไม่หลับที่เป็นผลข้างเคียงมาจากภาวะอื่นที่เราเป็นอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นผลมาจากอย่างอื่น
ใช่ค่ะ ก็มีทั้งปัญหาสุขภาพจิต เช่น โรคซึมเศร้า หรือภาวะหมดไฟ
เบิร์นเอาท์
ค่ะ แล้วก็ปัญหาสุขภาพกาย อันนี้รายการยาวเลยค่ะ <laughs> ตั้งแต่โรคที่เกี่ยวกับระบบหายใจ อย่างหอบหืด ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ไปจนถึงโรคที่ทำให้เจ็บปวดร่างกายตอนกลางคืน อย่างข้ออักเสบ
โอ้โห
หรือแม้แต่อาการที่ดูเล็กน้อยอย่างการไอเรื้อรัง หรือต้องลุกไปปัสสาวะบ่อยๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าเราแก้ที่ต้นตอของโรคพวกนั้นได้ อาการนอนไม่หลับก็จะดีขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วพวกกาแฟแอลกอฮอล์ล่ะครับ จัดอยู่ในกลุ่มไหน
จัดอยู่ในกลุ่มทุติยภูมินี้แหละค่ะ เป็นสาเหตุจากสารกระตุ้นที่เรานำเข้าร่างกาย
ครับ
คาเฟอีนในกาแฟ ชา น้ำอัดลม หรือแม้แต่แอลกอฮอล์ที่หลายคนคิดว่าช่วยให้หลับสบาย
ใช่เลย หลายคนเชื่อแบบนั้น
แต่จริง ๆ แล้วมันไปรบกวนวงจรการนอนหลับทำให้เราตื่นกลางดึกได้ง่าย ซึ่งข้อมูลเสริมว่ากลุ่มทุติยภูมินี้มักจะพบในผู้สูงอายุมากขึ้น ตามโรคที่เพิ่มขึ้น แล้วก็พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วยค่ะ
พอแยกแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยว่ามันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะ ไม่ใช่แค่คิดมากเลยนอนไม่หลับอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในบทความยังลงรายละเอียดถึงรูปแบบของอาการด้วย ซึ่งผมว่ามันช่วยให้เราเช็คตัวเองได้ดีเลยว่าเราเข้าข่ายแบบไหน
ดีเลยค่ะ เพราะแต่ละคนอาจจะมีรูปแบบที่เด่นชัดไม่เหมือนกัน
ครับ บางคนอาจจะหลับง่าย แต่ไปมีปัญหาตอนกลางคืนแทน เช่น การนอนตื่นกลางดึกที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วตาค้าง
อืม ตื่นมาแล้วหลับต่อไม่ได้
หรือการนอนหลับไม่สนิท ที่รู้สึกเหมือนแค่เคลิ้มเคลิ้มๆทั้งคืน ตื่นมาก็ไม่สดชื่นอยู่ดี
ส่วนอาการคลาสสิกที่คนส่วนใหญ่นึกถึง ก็คือการนอนหลับยาก
อันนี้เจอบ่อยสุดค่ะ ที่ใช้เวลาบนเตียงนานมาก แต่ก็มีอีกแบบที่น่าสนใจคือ การนอนแล้วตื่นเร็ว คืออาจจะเพิ่งได้หลับตอนตีหนึ่งตีสองแต่ตีห้าก็ตื่นแล้ว
อ๋อ
แล้วก็กลับไปนอนต่อไม่ได้ซะด้วย
ค่ะ เข้าใจเลย
กับอีกแบบที่ดูขัดแย้งกันเองคือ การนอนมากกว่าปกติ แต่รู้สึกเหมือนไม่ได้นอน
อันนี้เป็นยังไงคะ
คือนอนไป เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงเลย แต่ตื่นมายังเพลียปวดเมื่อยตัว เพราะคุณภาพการนอนมันแย่มาก
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ผลลัพธ์ในระยะยาวมันน่ากลัวกว่าแค่ความรู้สึกเพลีย เพราะมันส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆ ทั่วร่างกายเลย
เหมือนโดมิโนเลย
ใช่ค่ะ เหมือนโดมิโนที่ล้มต่อกันไปเรื่อยๆ
กระทบเป็นระบบนี่มันร้ายแรงขนาดไหนครับ
ข้อมูลระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า ระบบภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอลงทำให้เราป่วยง่ายขึ้น
อืม
ระบบเผาผลาญจะรวนทำให้น้ำหนักขึ้นง่าย เสี่ยงต่อโรคเบาหวาน
ครับ
ระบบหลอดเลือดหัวใจก็ทำงานหนักขึ้น เพิ่มความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง
โอ้โห ที่ส่งผลทั้งร่างกายและจิตใจ พอได้ยินว่ามันส่งผลกระทบเป็นระบบไปทั้งร่างกายแบบนี้แล้ว คงไม่มีใครอยากปล่อยไว้นานๆแน่นอน
ค่ะ
ซึ่งมันก็พาเรามาถึงคำถามสำคัญว่า แล้วเราจะแก้ไขมันได้อย่างไร
นั่นสิคะ
ในบทความนี้มีมุมมองที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะจากฝั่งภูมิปัญญาตะวันออก อย่างการแพทย์แผนจีน เขาอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่ายังไงครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะเขาไม่ได้มองที่สมองอย่างเดียว แต่มองเป็นภาพรวมของพลังงานในร่างกายค่ะ
ครับ
บทความอธิบายว่าในทางการแพทย์แผนจีน อาการนอนไม่หลับมักเกิดจากสภาวะที่เรียกว่า ลมปราณตับติดขัด และความร้อนชื้นกระทบเส้นลมปราณหัวใจค่ะ
ลมปราณตับติดขัด ฟังดูเป็นนามธรรมจังเลยครับ มันพอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้เลยค่ะคำว่าลมปราณตับติดขัด อาจจะฟังดูเหมือนหนังกำลังภายในนะแต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบไม่ง่าย
ใช่ครับ
ลองนึกถึงระบบการจัดการจราจรในเมืองค่ะ ตับในมุมมองแพทย์จีนเปรียบเหมือนศูนย์ควบคุมที่คอยดูแลให้พลังงานหรือลมปราณ แล้วก็อารมณ์ไหลเวียนไปทั่วร่างกายอย่างราบรื่น
อ๋อครับ
พอเราเจอความเครียดความกดดันมากๆ ก็เหมือนกับว่ามีอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นหลายจุดในเมืองทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนัก
รถติดเลย
ใช่ค่ะ พลังงานที่ควรจะไหลเวียนดีๆ ก็เกิดการติดขัดขึ้นมา ผลที่ตามมาคือเรารู้สึกหงุดหงิด อึดอัด กระสับกระส่าย ซึ่งสภาวะแบบนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เรานอนไม่หลับ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ แล้วความร้อนชื้นกระทบหัวใจล่ะครับ
อันนั้นก็คล้ายๆกันค่ะ หัวใจในที่นี้หมายถึงศูนย์กลางของจิตใจและความสงบ
ครับ
เมื่อร่างกายมีความร้อนสะสมจากความเครียดหรืออาหารที่ไม่สมดุล มันก็จะไปรบกวนความสงบของจิตใจทำให้ใจร้อนรน กระวนกระวาย ซึ่งก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับค่ะ
เข้าใจเลยครับพออธิบายแบบนี้แล้วมันเชื่อมโยงกับความรู้สึกจริง ๆ ของเราได้เลย แล้วในเมื่อเขามีคำอธิบายแบบนี้ เขาก็ต้องมีวิธีแก้ไขในแบบของเขาด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
สมุนไพรที่บทความแนะนำมีอะไรบ้างครับ
มีสองตัวหลักๆ ที่โดดเด่นมาก และน่าทึ่งตรงที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เริ่มเข้ามาอธิบายได้แล้วว่ามันทำงานอย่างไร
ครับ ตัวแรกคือเมล็ดพุทราหรือจูจูบซีดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเมล็ดพุทราเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
คือพุทราจีนสีแดงๆ แห้งๆ ที่เราเห็นในร้านขายยาจีน หรือที่ใส่ในซุปไก่เนี่ยนะ
ตัวนั้นเลยค่ะ ไม่เคยนึกเลยว่าแค่เมล็ดของมันจะมีสรรพคุณขนาดนี้ มันไปทำอะไรกับร่างกายเรากันแน่ครับ
ใช่แล้วค่ะ ตัวเมล็ดของมันเลย ในบทความระบุว่ามีงานวิจัยสมัยใหม่ยืนยันเลยนะคะ ว่าสารสกัดจากเมล็ดพุทราช่วยยืดระยะเวลาการนอน แล้วก็เพิ่มความถี่ของช่วงหลับลึกได้จริง
หลับลึกหรือ deep sleep
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก นักวิทยาศาสตร์พบว่าสารออกฤทธิ์สำคัญในเมล็ดพุทราที่ชื่อว่าจูจูโบไซด์ A หรือ จู เอ
ครับ
มันมีฤทธิ์เข้าไปช่วยลดระดับของสารสื่อประสาทตัวหนึ่งในสมองที่ชื่อว่ากลูตาเมตค่ะ
กลูตาเมต ชื่อเหมือนผงชูรสเลย แต่นี่อยู่ในสมองเราเหรอครับ มันทำหน้าที่อะไร
เป็นคำถามที่ดีค่ะ กลูตาเมตเป็นสารสื่อประสาทชนิดกระตุ้นที่สำคัญที่สุดในสมอง
ชนิดกระตุ้น
ค่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็เหมือนกับคันเร่งของสมองทำให้เซลล์ประสาทตื่นตัวพร้อมทำงาน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นตอนกลางวัน
อ๋อ
แต่ปัญหาคือในคนที่เครียดและนอนไม่หลับ มักจะตรวจพบว่ามีระดับกลูตาเมตสูงผิดปกติในตอนกลางคืน พูดง่ายๆ คือเหมือนเราเหยียบคันเร่งของสมองค้างไว้ทั้งคืนนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว สมองมันเลยไม่ยอมพักผ่อนสักที
ถูกต้องค่ะ และสาร จี แอล เอ เอ็น เอส จากเมล็ดพุทรา ก็เข้าไปทำหน้าที่เหมือนช่วยผ่อนคันเร่ง
อืม
มันไปปรับสมดุลของกลูตาเมตทำให้สมองที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ค่อยๆ สงบและผ่อนคลายลงได้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่การแพทย์แผนจีนเรียกว่า การบำรุงหัวใจและสงบจิตใจมานับพันปีเลยก็ได้ค่ะ
สุดยอดเลยครับ เหมือนกับว่าทั้งสองศาสตร์กำลังพูดเรื่องเดียวกัน แต่ใช้คนละภาษา
ใช่เลยค่ะ
แล้วนอกเหนือจากเรื่องการนอนโดยตรง เมล็ดพุทรายังมีประโยชน์อื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ในบทความยังบอกด้วยว่ามันมีสารฟลาโวนอยด์ที่ช่วยลดความเครียดโดยตรง มีสาร ซี เอ เอ็ม พี ที่อาจช่วยฟื้นฟูเซลล์ประสาทที่เสียหาย ซึ่งมีงานวิจัยชี้ว่าอาจช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมได้
โอ้โห
และยังมีสารจูจูโบไซด์ที่ช่วยเรื่องความจำอีกด้วย เรียกว่าเป็นสมุนไพรที่ดูแลสมองแบบรอบด้านเลยทีเดียวค่ะ
โห ครบเครื่องมาก แล้วสมุนไพรตัวที่สองล่ะครับ
ตัวที่ สอง น่าจะคุ้นหูหลายคนขึ้นมาหน่อย คือกาบา หรือกาบ้าค่ะ ชื่อเต็มๆ คือ gamma aminobutyric acid
กาบา ถ้ากลูตาเมตคือคันเร่ง กาบานี่คืออะไรครับ
กาบาคือเบรกค่ะ
เบรกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันทำหน้าที่ตรงกันข้ามกับกลูตาเมตทุกอย่าง กาบาเป็นสารสื่อประสาทชนิดยับยั้งหลักของสมอง
อ๋อ
เมื่อมันไปจับกับตัวรับในสมอง จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ลดความวิตกกังวล สมองสงบลงและยังช่วยคลายการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อด้วย ดังนั้นการมีกาบ้าในระดับที่เหมาะสมจึงจำเป็นอย่างยิ่งต่อการเข้าสู่ภาวะการนอนหลับค่ะ
เป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ คันเร่งกับเบรกของสมอง
ใช่เลยค่ะ
แสดงว่าการใช้สมุนไพรพวกนี้คือการเข้าไปช่วยปรับสมดุลของระบบสารสื่อประสาทโดยตรงเลย แต่แน่นอนว่าต่อให้เรามีตัวช่วยที่ดีแค่ไหน ถ้าพฤติกรรมเรายังทำร้ายการนอนอยู่ก็คงไม่ไหว
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ข้อมูลก็ให้คำแนะนำเรื่องการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งผมว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลย
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะมันคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เบรกทำงานได้ดี และลดการเหยียบคันเร่งโดยไม่จำเป็น ซึ่งบทความก็สรุปข้อแนะนำที่ทำได้จริงไว้หลายข้อเลย
มีอะไรบ้างครับที่น่าจะเริ่มทำได้เลย
เริ่มจากการปรับสภาพแวดล้อมในห้องนอนก่อนเลยค่ะทำให้ห้องมืดและเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
เพราะแสงและเสียงคือสัญญาณบอกสมองว่ายังไม่ถึงเวลาพัก อุณหภูมิก็สำคัญ ข้อมูลแนะนำว่าประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จะช่วยให้หลับสบายค่ะ
อืม
และแน่นอนว่าฟูกกับหมอนต้องเหมาะกับสรีระเราค่ะ
เรื่องแสงนี่ผมว่าสำคัญมาก โดยเฉพาะแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือ ที่หลายคนน่าจะไถดูก่อนนอน
ตัวร้ายเลยค่ะ
มันส่งผลกระทบแตกต่างจากแสงไฟในห้องทั่วไปยังไงครับ
แตกต่างกันมากค่ะ แสงสีฟ้ามีความยาวคลื่นที่ใกล้เคียงกับแสงแดดยามเช้า มันจึงเป็นสัญญาณที่ทรงพลังมากในการหลอกสมองของเราว่า นี่คือตอนกลางวันนะ ตื่นได้แล้ว
อ๋อ ไปหลอกสมองเรา
ใช่ค่ะ ซึ่งมันจะไปยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งการนอนหลับเลยตรงเลย การเลี่ยงจออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนจึงสำคัญมากค่ะ
ชัดเจนเลยครับ แล้วเรื่องการปรับพฤติกรรมล่ะครับ อันนี้น่าจะท้าทายสำหรับหลาย ๆ คน
ใช่ค่ะ แต่ค่อยๆ ปรับได้ อย่างแรกคือกำหนดเวลาเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลา เพื่อฝึกนาฬิกาชีวภาพของร่างกาย
ครับ
สอง คือออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ควรทำให้เสร็จก่อนนอนอย่างน้อย ห้าถึงหก ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายมีเวลาคูลดาวน์
อืม
สาม คือหลีกเลี่ยงสารกระตุ้นอย่างกาแฟและแอลกอฮอล์ในช่วงบ่ายแก่แก่เป็นเป็นต้นไป และ สี่ คือไม่กินมื้อหนักก่อนนอนค่ะ
มีข้อสุดท้ายที่ผมชอบเป็นพิเศษ คือการทำกิจกรรมผ่อนคลาย สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนนอน
ค่ะ อันนี้ดีมาก
เช่น อ่านหนังสือที่ไม่ใช่จากจอ ฟังเพลงเบาๆ หรือทำสมาธิ เหมือนเป็นการสร้างพิธีกรรมเพื่อบอกร่างกายและสมองว่า ถึงเวลาเข้าสู่โหมดพักผ่อนแล้วนะ
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนเกียร์อย่างนุ่มนวลจากโหมดตื่นตัวมาสู่โหมดพักผ่อน แทนที่จะกระโดดจากหน้าจอทำงานมาที่เตียงนอนทันที ซึ่งมักจะไม่สำเร็จ
ครบถ้วนจริง ๆ ครับ พอได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้ ผมว่าภาพมันชัดขึ้นมากเลยว่า อาการนอนไม่หลับมันเป็นปัญหาปลายทางที่มีต้นตอซับซ้อน
ค่ะ
และการแก้ไขก็ต้องทำแบบองค์รวมจริง ๆ คือดูแลทั้งเคมีภายใน โดยตัวช่วยจากธรรมชาติอย่างสมุนไพร และปรับปัจจัยภายนอกอย่างพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในข้อมูลชุดนี้คือการที่ภูมิปัญญาโบราณกับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังเดินมาบรรจบกัน
ครับ
การแพทย์แผนจีนพูดถึงการสงบจิตใจมานับพันปี วันนี้วิทยาศาสตร์บอกเราว่า มันคือการปรับสมดุลของกลูตาเมตและกาบาในสมอง
จริงด้วยครับ
ซึ่งการผสมผสานความเข้าใจจากทั้งสองโลกนี้ กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน คือแนวทางที่ทรงพลังและยั่งยืนที่สุดค่ะ
จริงด้วยครับ แล้วมันก็ทิ้งท้ายให้เราได้คิดอะไรต่อได้อีกเยอะเลย
บทความนี้ทำให้เราเห็นว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมอย่างการแพทย์แผนจีน ที่ครั้งหนึ่งอาจถูกมองเป็นเรื่องของความเชื่อกำลังได้รับการพิสูจน์และอธิบายกลไกได้ด้วยเครื่องมือของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่
ครับ
สิ่งนี้น่าจะชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า ยังมีสมุนไพรหรือภูมิปัญญาการดูแลสุขภาพแบบดั้งเดิม อีกมากน้อยเพียงใดที่กำลังรอการถอดรหัสด้วยความรู้ยุคใหม่
อืม
และหากวันหนึ่งเราเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ทั้งหมด มันอาจจะปฏิวัติวิธีที่เรามองการดูแลสุขภาพ ไม่ใช่แค่การรักษาโรค แต่เป็นการสร้างสมดุลให้ร่างกายและจิตใจตั้งแต่ต้นทางไปได้อย่างไรค่ะ